เมื่อกี้เงินเขาให้เขาฝากให้ฉันนะไม่ใช่ให้เธอ ขอบคุณครับ โอเคครับ ครับคุณแม่ครับ หูดับ ได้อยู่ครับอ่าโอเค ขอบคุณครับ อ๋อ อ๋อลืมไปแล้วสาหร่าย พี่เครือขอสาหร่าย อ่าให้ไปเครือรับที่สนามบินนะครับ อ่านี่ นี่ครับ อ่า มะ มาเอาสาหร่ายด้วยอ่ะ มาไปขยำแบ่งๆ เมื่อกี้ซองเดียวน่าจะไม่พอ พอแล้วพอ ครับผม พอแล้วพอ พอรู้มะรออยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับ นี่ ชอบใจ ชอบใจกันใหญ่ ขอบคุณครับ อ่า คุณแม่กลับมาจากไปเที่ยวเวียดนามแล้วนะครับ บอกเลยว่าคุณแม่มาอยู่บ้านเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากแสนเข็ญกันสามคนพ่อลูกนะครับ ถูพื้นก็หาที่ไม้ม็อบไม่เจอ จะล้างจานก็ขี้เกียจกันสามคน โอ้เจริญ ขอบคุณครับ จ้าจ้าอุ้มลูกตามเมีย อุ้มลูกน้อยกลอยตา สืบถามหาแก้วตาของพี่ นี่ มาโบ อะไรนะแม่ นกกรงหัวจุกด้วย กิ๊ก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 กันนะแม่นะโธ่ครับผม อ่ะจ้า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 